สุดท้ายนี้ เรื่องหมูป่าผีแปลงไม่ใช่แค่ตำนานในป่า แต่คือกระจกสะท้อนว่า ใจที่มั่นในธรรม ย่อมไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด ทั้งภายนอกและภายใน ขอให้ทุกท่าน น้อมนำหลักธรรมของหลวงปู่ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้จิตมั่นคงในศีล สมาธิ และสติ แล้วเราจะพบว่า ไม่มีผีตัวไหนน่ากลัวเท่าใจที่ไม่ฝึก และไม่มีอำนาจใดเหนือใจที่บริสุทธิ์
หลวงปู่ไม่ได้ไล่ผีด้วยเวทมนต์ ท่านเพียงนั่งสงบ มีสติ มีศีล มีสมาธิ ผีก็ถอย เพราะธรรมะเป็นพลังที่ไม่มีสิ่งใดต้านได้
หมูป่าผีแปลง เปรียบเหมือนกิเลสในใจเรา ความกลัว ความฟุ้ง ความโกรธ ความหลง ที่เวลามาทีไม่เคยมาตัวเดียว มักจะพาเพื่อนมาสู้พร้อมกันเสมอ
ถ้าเราไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีสติ ใจเราจะถูกกิเลสรุมเหมือนกลางป่ามืด แต่ถ้าเราฝึกให้ใจมั่นคง มีศีลเป็นเกราะ มีสมาธิเป็นหลัก มีสติเป็นยามเฝ้าประตู ต่อให้ผีหรือกิเลสมากันทั้งฝูง ก็ไม่มีช่องเข้ามาได้
นี่คือธรรมะที่หลวงปู่ชอบแสดงด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูด ใจที่มั่นในธรรมไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดทั้งภายนอกและภายใน ขอให้ทุกคนฝึกศีล สมาธิและสติในชีวิตประจำวัน แล้วจะรู้ว่า ไม่มีผีตัวไหน น่ากลัวเท่าใจที่ไม่ฝึก